จ้า นี่ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาแนวทางของดารามาดามค่ะ มาดามคำนวณเนาะค่ะ มาดามคนสวย คนสวยใจดีเนาะค่ะ วันที่ 25 ลาวพัฒนาของมาดามคำนวณก็หลุดไปเนาะค่ะ บ่เดินก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณมาดามเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะ แล้วก็มาให้กำลังแรงใจอยู่ตลอดเนาะ ขอบคุณหลายๆ ไปต่อกับมาดามเด้อค่ะ วันที่ 28 ไปใหม่ เอาใหม่เนาะค่ะ จันทร์ที่ 28 เมษายน ไปกับมาดามคำนวณ เพิ่นให้มาแล้วค่ะ แนวทางของมาดามคนสวย ให้มาแล้วค่ะ มาเบิ่งแนวทางของเพิ่นกันบาดนี้ ไปลุ้นต่อเนาะค่ะ ไปลุ้นต่อกับมาดาม วิ่งรูดค่ะ เอา ศูนย์คือตัวน้อยแท้พี่น้อง มองกล้องอยู่นี่น้อยนึง วิ่งรูด 0 กับ 2 ค่ะ สองตัวสี่หาง 90 92 50 52 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 22 กับ 00 นะ 0 อยู่ข้างหน้า ยังไปว่า 22 ก่อนอยู่เนาะ <laughs> มักสองบ่เจ๊ตานี่ติ <laughs> หัวขวัญเจ้าของเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เอาสามตัวสามหางค่ะ 092 052 002 ค่ะ สายวิ่งสายรูดอย่าลืมค่ะ ของมาดามคำนวณ แล้วก็สองตัวสองหางค่ะ ที่เพิ่นเด่นมาเนาะ 92 52 สายวิ่งรูดแล้วก็สายเบิ้ลเนาะค่ะ ผู้มักเบิ้ล เฮาชอบอันใดเฮาก็จัดเนาะค่ะ หวยลาว ลาวพัฒนาเนี่ยเขาออกดีดีเนาะค่ะพี่น้อง อันเบิ้ลเนาะ ออกดีเด้ อย่ามองข้ามเนาะค่ะ สามตัวกับสองหางค่ะ ของมาดามเพิ่น 092 052 ที่เพิ่นเด่นมาเนาะค่ะ อ้าว แคปหน้าจอค่ะ ขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ มาให้กำลังแรงใจในช่องเจ๊ตาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณค่ะ ที่แนวทางมาวาง แล้วก็ให้กำลังแรงใจเนาะ กำลังใจสำคัญที่สุดเนาะค่ะพี่น้องทุกคน เอฟซี บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ล่ะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ เอาไปต่อค่ะ ไปต่อกับเซียนหนุ่มค่ะ เซียนหนุ่มนี่เข้าไปแบบ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นเลยเนาะค่ะ ตัวเด่นเพิ่นเลย 75 เนาะ แต่ลาวออกไป 57 เนาะค่ะ ก็ถือว่าเดินดี เข้าแบบตัวเน้นตัวเจาะเลยเนาะ 57 75 เนาะค่ะ ของเซียนหนุ่ม ไผได้ก็ดีใจนำเด้อค่ะ เอฟซีเซียนหนุ่ม ผู้เพิ่นตามกันเนาะ ผู้เพิ่นติดตาม เอฟซีเพิ่นก็ล้นหลามเด้ เอฟซีเพิ่นหลายเด้อค่ะ เซียนหนุ่มเนาะ เซียนหนุ่ม เอฟซีเพิ่นหลายอยู่แล้ว ดีใจนำค่ะ ผู้ใดได้ ไผบ่ทันได้ก็ไปใหม่เนาะค่ะ ไปวันจันทร์เนาะ เอาเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่น วันจันทร์ที่ 28 เนาะค่ะ ไปต่อกับเซียนหนุ่ม ยังบ่ทันได้ก็ไปใหม่เนาะค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูด 0 กับ 1 ค่ะ สองตัวสี่หาง 90 91 40 41 เบิ้ลก็จะมี 00 กับ 11 ค่ะ สามตัวสามหาง 109 140 100 ค่ะ ของเซียนหนุ่ม เน้นเจาะเพิ่น 90 40 สองตัวสองหางเนาะค่ะ เอ้ย สามตัว สามตัวสองหาง 190 140 ค่ะ อ้าว แคปหน้าจอค่ะ ไผจะตามต่อเนาะ ของเซียนหนุ่ม เป็นวันจันทร์ที่ 28 2 ทุ่มครึ่งค่ะ วันจันทร์ 28 เมษายนเนาะค่ะ 2568 ต่อ ไปต่อกับเซียนหนุ่มเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอไว้ ใครจะไปต่อกับเซียนหนุ่ม เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้อง พิจารณาเอา เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดา เอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ พิจารณาเอาเนาะ ชอบเฮาก็จัด ขัดเราก็ผ่านเนาะค่ะ เอาต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปจะเป็นของ ช.เชษชัยค่ะ ช.เชษชัยเพิ่นกะวันที่ 25 เนาะ 25 ช.เชษชัย หลุดไปค่ะ ของ ช.เชษชัย 25 ที่ผ่านมาเลขเพิ่นบ่เดินเนาะ แนวทางของเพิ่น หนึ่งตัวไม่มา สองตัวไม่มี บ่เป็นหยังค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ ช.เชษชัยเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ แล้วก็เอฟซีค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจทางช่องเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ ไปใหม่ค่ะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 28 เมษายน 2568 นี่ ไปใหม่กับ ช.เชษชัยค่ะ งวดที่ผ่านมาหลุดไป งวดนี้เอาใหม่เนาะค่ะ งวดนี้เอาใหม่ ไปต่อ วิ่งรูดของ ช.เชษชัย จะมี 2 กับ 3 ค่ะ 2 กับ 3 สองตัว สองตัวสี่หาง 62 63 82 82 83 เบิ้ลก็จะมี 22 33 ค่ะ สามตัวสามหาง 263 283 223 ค่ะ สายวิ่งสายรูดอย่าลืมเด้อค่ะ ช.เชษชัย วิ่ง 3 ตัวเดียว เพิ่นเน้นตัวเดียวเนาะ เน้นเจาะตัวเดียวค่ะ มี 2 กับ 3 แล้วก็สองหางค่ะ 63 83 สามตัวก็สองหางค่ะ ก็จะมี 263 283 223 แต่สองหางเนาะ เน้นเนาะค่ะ เน้นสองหาง เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับ ช.เชษชัยเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ ช.เชษชัยค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ แล้วก็เอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ทางช่องน้อยๆ ของเจ๊ตา ได้มากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ มาให้กำลังแรงใจเนาะ แนวทางลาวพัฒนาของ ช.เชษชัย แคปหน้าจอแล้วบ่พี่น้อง แคปหน้าจอ ใครจะไปต่อกับ ช.เชษชัยเนาะ คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องเจ๊ตาเนาะ เฮาไปต่อกันวันจันทร์ที่ 28 เนาะค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีกันเนาะ ให้มันหมานเนาะค่ะ ให้อันได้ไปข้ามแม่น้ำโขง ไปข้ามแม่น้ำโขงลาวพัฒนากันเนาะพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็กราบขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปก็ขอให้มีโชคค่ะ กลับมาก็ขอให้มีชัยเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็กราบขอบคุณหลายๆ เนาะ สวัสดีค่ะ